สวัสดีครับ มาพบกับน้าจุ๋ยเช่นเคยนะครับ ก่อนอื่นฝากกดติดตามช่องน้าจุ๋ย Photo ใน YouTube Channel และแฟนเพจน้าจุ๋ย Photo ด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดถึงข้อจำกัดการใช้งานตัวแอป sportcam นะครับ ตัวนี้มีให้โหลดใน Android นะครับ ส่วน iOS ผมไม่รู้เหมือนกันเพราะผมก็ไม่ iPhone ลูกยึดไปแล้วนะเป็นแอปที่ผมเอามาลองไลฟ์กีฬานะครับsportcam ตัวนี้ผมเสียตังค์นะ ผมซื้อเป็นรายปีนะครับ ว่าตัวนี้ซื้อเป็นรายปีเป็นแอปที่ซื้อเป็นรายปีไม่แพงเท่าไหร่นะ ประมาณปีละ1,200ก็ตกเดือนละ100กว่า ถ้าคุณมีฟุตบอลมีกีฬาให้อะไรนะ มีกีฬาให้ไลฟ์นะครับบ่อยๆเนี่ยผมว่าคุ้มนะ ราคาไม่แพง เพราะว่าถ้าเราซื้อเต็มจ่ายเช่าแอปนะครับไม่ใช่เขาต้องเรียกที่เป็นค่าเช่าดีกว่าเนาะเข้าแอปเป็นรายเดือนเนี่ย จะแพงอยู่นะเดือนนี้เก็บ300แต่ถ้าเราเช่าเป็นรายปีตก1,200ก็แค่เดือนละ100กว่าบาทนะครับ ก็จะได้ใช้ฟังก์ชันแบบเต็มรูปแบบเลย แต่กรณีก็มีข้อจำกัดอยู่นะครับหลายอย่างนะก็คืออันแรกเนี่ยมันต่อกล้องแอปเนี่ยมันต่อกล้องไม่ได้นะครับคุณจะต่อกล้องนอกไม่ได้ บางแอปเนี่ยอย่างที่ผมเคยใช้ Camera Fly Live เนี่ยต่อกล้องได้ทั้งที่ใช้ฟรีนะตัวนี้ใช้ไม่ได้เป็นข้อจำกัดอย่างหนึ่งที่คนต้องรู้ไว้นะครับ ก็กีฬาประเภทที่มันจะมีนะคือกีฬาประเภทที่สนามไม่ใหญ่มากอะอย่างประมาณฟุตซอลวอลเลย์บอลบาสเกตบอลเนี่ยมันเหมาะนะผมว่าไลฟ์กำลังดีเพราะว่าใช้มือถือไลฟ์สะดวก แต่ถ้าคุณไปใช้อย่างฟุตบอล 11 คนเนี้ยถ้าคุณใช้ตัวนี้ไลฟ์ก็ไลฟ์ได้นะผมก็ไลฟ์อยู่ แต่ก็คือเราวันนี้เราต้องซูมมันเป็นซูมมันเป็นซูมดิจิตอลนะครับมือถือพวกนี้มันซูมดิจิตอลไม่ได้ซูม optical งั้นภาพมันก็อาจจะแตกแตกเข้าไปนิดนึงนะถ้าใช้ฟุตบอลสนามใหญ่เนี่ยจะลำบากนิดนึงมันต่อกล้องไม่ได้แต่ Camera Fly พอมันต่อได้ปุ๊บมันก็จะช่วยได้ตรงนี้ได้เยอะเลยแต่ข้อจำกัดนะครับที่คุณต้องรู้ไว้ก่อนที่คุณจะซื้อแอปนะ แล้วก็ตัวนี้ไม่สามารถบันทึกลง Memory Card ได้ มันบันทึกเข้าหน่วยความจำเครื่องเท่านั้น งั้นถ้าคุณไปไลฟ์กีฬาแบบฟุตซอลเดินสายเนี่ยพวกกีฬาแบบแข่งวันเดียวจบจะลำบากนิดนึงเพราะว่า memory ไม่พอนะสำหรับเครื่องบางรุ่นที่ memory ไม่เยอะ แต่สำหรับเครื่องที่เป็น 128 เป็น 256 เนี่ยแล้วคุณไม่ได้เก็บไฟล์อะไรมากมายนะครับ ก็จะสะดวก คุณก็จะใช้งานได้ไปเรื่อยๆอ่ะบันทึกได้เยอะพอสมควร แต่ถ้าคุณประเภทแบบเมมสัก64 นะ แล้วก็ไลฟ์อย่างฟุตอย่างพวกผมเดินไลฟ์ฟุตบอลตอนเดินสายเนี่ย ฟุตบอล 7 คนอะไรเดินสายครับบางทีก็เตะกันตั้งแต่ 10โมง9โมงไปยันเลิกกัน3 4ทุ่ม5ทุ่มตี 1ตี 2ยังมีเลยนะครับมัน memory มันจะไม่พอนะมันก็จะไม่พอนะครับ ตรงนี้ก็ลองดูด้วยกันถ้าใครใช้เครื่องที่เยอะๆนะพวก128 256นะครับแล้วก็ memory คุณไม่ได้บันทึกอะไรเยอะมากเนี่ยสบายนะครับ128เนี่ยพอก็พอละแต่ถ้ารุ่นใหม่ๆเดี๋ยวนี้256ก็มีเยอะนะครับ อย่าง Infinix Note 12ว่ะเนี่ยแค่ไม่ถึง 6,000 นะครับ ก็ได้ตั้ง หลอด256แล้วนะ แล้วก็อีกอันนึงจริงๆก็ไม่ใช่อันนึงก็คือเป็นปัญหาเรื่อง ตัวอักษรนะครับ มันจะได้แค่3อันสำหรับกีฬาประเภทแต่วิธีใกล้ก็มีให้ผมทำคลิปสอนไปแล้วอันนั้นก็ไม่ใช่ปัญหาใหญ่นะ แล้วก็ ที่ผมเคยเจออีกอันหนึ่งก็คืออันนี้ไม่น่าจะเป็นข้อจำกัดโปรแกรมหรือสเปคเครื่องนะเพราะว่าผมไลฟ์กับ ผมเอามือถือไปไลฟ์เป็น Note Redmi Note 9 นะ เจอปัญหาก็คือไลฟ์ไปสักพักหนึ่งเนี่ย10กว่านาทีนะครับ สัญญาณจะกระตุกแล้วก็ บางทีไลฟ์แล้วก็หลุดนะเป็นลองไป 2-3 ครั้งก็มีปัญหาเดียวกันแล้วผมก็ใช้เครื่องนึงเป็น Redmi Note 11 นะครับไลฟ์ได้ไม่มีปัญหา นะก็น่าจะเป็นเพราะว่าสเปคเครื่อง ไม่รองรับหรือเปล่านะเพราะว่าตัวข้อจำกัดอย่างนึงก็คือตัวนี้ไม่สามารถตั้ง ความละเอียดตอนไลฟ์ได้ มันจะเป็น ที่ผมลองไลฟ์ใน Facebook นะครับเพราะว่าตัวนี้มันสามารถไลฟ์ไปแล้วก็บันทึกได้ด้วย เวลาที่คุณไลฟ์ไปเนี่ยคุณสามารถเลือกบันทึกได้ นะพอผมเลือกบันทึกมาเนี่ย มันก็จะเป็นไฟล์ประมาณ1ได้เป็น HD 720 นะครับเดี๋ยวนี้เขาเรียกเป็น HD หรือเปล่านะบางที่ก็ไม่เรียกเป็น HD แล้ว นะเพราะถ้าเราเลือก save เนี่ยเรากดดูที่ save ก็จะเป็น1280 x 720 แล้วมันไม่มีให้เราเลือกนะครับว่าคุณจะไลฟ์ด้วยความละเอียดเท่าไหร่อย่างถ้าเป็นบางแอปเนี่ยถ้าเป็นแอปของ Facebook เลยมันไลฟ์แค่480 นะครับถ้าเป็น Camera File Live เนี่ยในถ้าไลฟ์ผ่าน Facebook จะได้720 นะแต่ถ้าเป็นCamera File Live เนี่ยถ้าไลฟ์ผ่าน YouTube จะได้ถึง 1080 แต่ตัวเนี้ย มันบังคับเลยนะครับแล้วมันก็ไม่สามารถตั้ง bandwidth อะไรได้นะครับ ความละเอียดช่อง คือถ้าเรา เน็ตคือมันตัวเนี้ยบังคับเน็ตเลยประมาณ4เมก4เมกนะ4เมกจริงๆก็พอนะครับใครใช้พวกซิมเทพเนี่ยก็สบายนะครับซิมเทพทออะไรเงี้ย พวกซิมพวกเนี้ยก็จะส่วนใหญ่จะ15เมกนะแต่ผมไม่รู้อนาคตมันจะเปลี่ยนเพราะว่า เห็นข่าวควบรวมมานะบางทีมันจะไม่ค่อยแข่งขันกันแล้วไม่รู้เขาจะมีอย่างนั้นอยู่หรือเปล่าถ้าใครใช้ประเภทแบบ วิ่ง15เมกแต่ครบ100จิกแล้ววิ่งแค่100 128K เนี่ยอันนั้นถ้าครบเมื่อไหร่นี่จบเลยนะครับ bye bye เลยนะใช้ไลฟ์ไม่ได้ อันนี้ก็ต้องระวังนิดนึงนะพอมันปรับความช่องปรับไป bandwidth ไม่ได้เนี่ยมันทำให้ ตัวไฟล์มันมีขนาดเดียวนะผมไม่รู้เป็นปัญหานั้นบ่อยมันทำให้ตัวมือถือ มันถึงกระตุกแล้วสัญญาณใช้ไปนานมันเหมือนกระตุกแล้วตัว ไอภาพก็กระตุกนะครับตัวมือถือก็กระตุกนะ ผมก็ใช้ต้องเปลี่ยนมือถือก็ลำบากหนึ่งเพราะว่าตอนนี้ผมก็ถ้าใช้ไอ้เครื่องนี้ไลฟ์ใช้แอปนี้ไลฟ์เนี่ยผมก็จะใช้ได้แค่เครื่องเดียวผมมีอยู่3เครื่องนะถ้าไปใช้อีกแอปหนึ่ง ไลฟ์เนี่ยผมใช้ได้สลับกันได้เลย3อัน นะครับสลับกัน เพราะบางทีผมก็ต้องพักชาร์จแบตพักอะไรบ้างเพราะบางจุดเนี่ยมันไม่มีที่เสียบสาย เสียบสายไฟนะบางทีชาร์จแบบ power bank ถ้าไม่ดีเนี่ยบางทีมันชาร์จไฟไม่ทันก็มีนะครับแต่การว่าถ้าผมใช้แอปตัวนี้มันก็จะมีปัญหายิ่งถ้าคุณมีเครื่องเดียวเนี่ยก็ลำบากอีกอันหนึ่งก็ ไม่สามารถอ่านเม้นได้นะครับตัวแอปเนี่ยไม่สามารถอ่านเม้นได้ อันนี้ผมพูดถึงข้อเสียนะข้อดีผม เดี๋ยวพูดทีหลังก็ได้นะเดี๋ยวตอนท้าย คือพอมันไม่สามารถอ่านเม้นได้เนี่ยบางครั้งมันจะมีคนเม้นเข้ามาเต็มเลยเราไม่เห็นนะครับ เราก็ต้องใช้ตัวมือถือเนี่ยอีกเครื่องหนึ่งเพื่อเปิดอ่านเม้นงั้นทั่วไปตรงนี้แนะนำอย่างน้อยต้องมี2เครื่องนะ แต่ นะครับหลักๆเนี่ยแล้วมันก็จะตั้งค่าไม่ค่อยได้อย่างไมโครโฟนเนี่ย มันจะตั้งแค่เปิดปิดได้เท่านั้นมันจะไม่สามารถ ปรับระดับเสียงอะไรได้บางรุ่นเนี่ยมันสามารถ mix ได้ปรับระดับเสียงไมค์ว่า รับสัญญาณดังขนาดไหนได้ตัวนี้ไม่ได้นะครับแค่เปิดปิดอย่างเดียว หลักๆนะข้อเสียที่ผมเมนไว้เพราะว่ามันตั้งค่าไม่ได้ครับมันก็เลยตั้งอะไรไม่ได้ชดเชยแสงไม่ได้ ชดเชยแสงไม่ได้นะครับแล้วก็ปรับอย่างไอ้พวกถ้าเป็นกล้องก็คือไม่สามารถปรับความไวชัตเตอร์ได้ไม่สามารถปรับรูรับแสงได้ ก็คือมันแบบเป็นอัตโนมัติเลยแต่ข้อดีก็คือกลายว่าสำหรับคนที่ไม่คล่องไม่อะไรก็ใช้งานง่ายนะก็ใช้ไปเลยเปิดปุ๊บถ่ายปั๊บแต่บางคนบางครั้งมันมาเจอบางจังหวะเนี่ย แสงโพเพเนี่ยเห็นเลยนะครับก็คือมันออกจะมืดมันที่เลยให้มันสว่างขึ้นมันก็ทำไม่ได้นะ แล้วก็พอมันปรับอะไรไม่ได้เนี่ยมันก็ใช้ง่ายข้อดีก็กลายเป็นว่ามันก็ใช้ง่ายนะข้อเสียก็คือปรับอะไรไม่ได้ แล้วไมโครโฟนก็อย่างที่บอกนะไม่มีปัญหาไมโครโฟนเสียงดังฟังชัดแต่ก็คือปรับระดับไม่ได้เพราะบางครั้งเนี่ยเราไม่อยากให้เสียงไมค์มันเข้ามากนะเพราะว่าบางครั้งเนี่ย ไปไลฟ์บางที่เนี่ยโอ้โหเสียงเปิดเพลงเสียงคนพูดมันดังเข้ามามากเลย นะบางทีเราก็ต้องการเสียงเพราะว่ามันต้องการการบรรยากาศเชียร์แต่ถ้าเรา อะไรนะปล่อยเข้ามาหมดเสียงมันก็ดังมันบางทีก็กลายเป็นรบกวนแทนอย่างบางทีไปเชียร์กีฬาบางทีคนนั่งข้างหลังเราเนี่ย มุมที่เราแบบเหมือนกับคนไลฟ์ก็ไม่ได้ เจ้าของสถานที่คนจัดงานก็ไม่ได้จัดที่อยากให้มีคนไปไลฟ์นะแต่ก็ไม่ได้จัดที่อะไรให้เราดีๆพอเราไปนั่งไลฟ์ตรงแบบที่คนมันดูบอลเนี่ยมันก็มีทั้งคำพูดคำอะไรแบบพูดมาอาจจะไม่เกี่ยวกันแข่งขันบางวิจารณ์หรือพูดจาบางทีก็ ฟังแล้วไม่รู้ไม่ดีนะมันก็เข้ามาหมดเลย ที่เราก็ลำบากว่าเราจะไปเตือนเขายังไงเพราะเราอยู่ไกล <laughs> นะครับผมก็เคยเจอเหมือนกันเคยไปไลฟ์งานหนึ่งแต่ไม่ใช่แอปตัวนี้นะสมัยก่อนนู่นเลยไปไลฟ์แล้วก็มีคนข้างหลังก็เหมือนแบบ ด่านะด่าเข้ามาแล้วก็เสียงมันก็เข้าไอ้คนที่เป็นนักกีฬาก็โกรธเหมือนกันทักมาหาผมพี่ใครด่าผมอ่ะผมก็ต้องอธิบายไปกว่าจะเคลียร์กันได้นะ เราก็แบบโอ้ไม่ได้ไปเกี่ยวอะไรกับเขาเลย เราต้องพยายามแบบเตือนไว้นะตอนนี้ไลฟ์อยู่นะไลฟ์อยู่นะ ครับแต่วันนี้ก็เบื่อนะที่จะเตือนคนก็แบบ พูดไปเรื่อยอ่ะนะ แล้วก็ เท่าที่นึกออกนะครับคร่าวๆ มีอย่างอื่นไหม ก็นะก็มี ยังไม่ค่อยมีใส่รูปนะครับมันจะใส่ได้แค่3รูปนะ แล้วก็จะปรับขนาดค่อนข้างยากนิดนึง เวลาที่เราใส่เนี่ย นะครับมันจะแอปพลิเคชันได้3รูป แบบโลโก้นะครับ แต่จริงๆพวกนี้โลโก้เนี่ยถ้าเป็นอย่างบางแอปเนี่ยผมทำผมก็ต้องไปใช้ Photoshop ทำก่อนนะเพราะว่าบางที ถ้ามีคนเขาอยากให้ใส่นะครับแต่ก็วุ่นวายนะถ้ามีคนแบบโลโก้เยอะอย่างเงี้ย ผมที่ต้องปรับเพราะPhotoshop ให้ได้ขนาดแอปอื่นก็เป็นครับ ที่เราไปใส่เป็น 4-5 รูปเนี่ยมันก็ บางทีขนาดรูปมันปรับลำบากในแอปเนี่ยมันจะปรับลำบากแนะนำให้ใส่พวก Photoshop ก่อนนะครับ แล้วก็ลูกเล่นมันน้อยนะอย่างไอ้เวลา scoreboard มันก็มีรูปแบบแบบไม่มีอะไรมาก มีรูปแบบอยู่2รูปแบบเอง นะครับ นะแต่ก็ใช้งานได้เพียงพอจากการใช้งานละ แต่ถ้ามันมีรูปแบบมากกว่านี้ก็ดีหน่อยแต่หลักๆเลยที่ผม อยากจะเขาปรับนะก็คือ ไม่รู้ทำได้แบบก็พยายามจะเม้นๆไปบอกนะครับก็คือการต่อกล้องนอกเนี่ยผมอยากได้มากเลยสำหรับผมนะ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยผมไปไลฟ์บอล11คน บอลลีกเนี่ยมันก็จะลำบากนิดนึง แต่ไลฟ์นี้มันก็รอไลฟ์ได้นะครับคือเราเสียตังค์ด้วยเนาะผมก็ยอมซื้อแอปเข้ามาก็ยังเจอปัญหานี้อยู่นะ เราก็คือมันไม่ได้ตั้งแต่แรกก็แหละแต่เราก็รู้แหละแต่ก็เราอยากให้มีนะตัวเนี้ยแต่ไม่รู้ถ้ามีมันจะเก็บตังค์เพิ่มขึ้นหรือเปล่า นะครับ แล้วก็ นะประมาณนี้แล้วก็ข้อดีที่ผมบอกก็คือใช้งานง่ายใส่สกอร์ง่ายข้อดีหลักๆของแอปนี้ก็คือใส่สกอร์ง่ายนะครับสำหรับคนที่อยากจะ เช่าแอปมาเพื่อใช้งานเนี่ย พวกกีฬาผมก็ กีฬาที่เน้นๆก็คือพวกบาสเกตบอลวอลเลย์บอลเนี่ยจะง่ายหน่อยเพราะจะเห็นเซตด้วยเพราะบางอย่างบางแอปอ่ะ มันลงมันใส่สกอร์ได้จริงแต่บางทีเป็นเซตอ่ะเซตอย่างวอลเลย์ครับแรกๆชนะกัน25 23เซตที่2แพ้อะไร23 25อะไรเงี้ย มันจะไม่โชว์ขึ้นมาบางทีคนที่ดูมันจะงงนะ แต่ที่วันนี้จะไปเทียบกับพวกคอมพิวเตอร์นะคอมพิวเตอร์อย่าง OBS เนี่ยมันอยู่ที่ลูกเล่นของเราเลยนะเราจะใส่ไปแต่ยุคนี้มันบางทีมือถือมันสะดวกกว่านะเพราะว่าไปสนามหลายสนามเนี่ย ผมเคยเจอหลายสนามก็คือไม่มีปลั๊กไฟให้ อยากจะให้ไปช่วยไลฟ์หน่อยไปช่วยไลฟ์หน่อยแต่ไปกันว่ามุมที่ไลฟ์ดีๆเนี่ยกลางสนามเนี่ยเราอยู่ตรงกลางเพราะเราต้องแพนกล้องไปมาเนี่ย ฝั่งในฝั่งหนึ่งไม่มีปลั๊กให้ถ้าเราเอาโน้ตบุ๊กไป ไม่มีปลั๊กที่เสียบปลั๊กนะครับโน้ตบุ๊กแป๊บหนึ่งถ้าโน้ตบุ๊กแบบ รุ่นประหยัดประหยัดแบตก็อาจจะนานหน่อยถ้ารุ่นแบบเก่าๆเนี่ย เรียบร้อยไฟดับนะครับใช้ไป15นาทีครึ่งชั่วโมงไฟดับแล้วไม่พอใช้ ก็ปัญหาเนี้ยผมก็เลย ปัญหาไอ้แบบที่บอกเมื่อกี้ปลั๊กเรื่องปลั๊กไฟผมก็เลยไม่ค่อยเอาโน้ตบุ๊ก หลังไปก็ต้องเอามือถือไปไลฟ์เป็นส่วนใหญ่นะครับแล้วข่าวนี้ที่บอกว่าพอมันไม่มี ต่อไม่ได้เนี่ยมันก็ทำอะไรลำบากนิดนึงนะ ก็ประมาณนี้คร่าวๆนะครับเดี๋ยวถ้านึกออกก็จะทำคลิปให้ฟังใหม่ สำหรับคลิปนี้ก็จบถึงนี้นะครับผมสวัสดีครับ